สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่มิถานะคะ ตอนนี้พี่กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัย ENVIMahidol ค่ะ น้องๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่า วันนี้พี่มาทำอะไร วันนี้นะคะ พี่ก็มาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการฝึกงานนั่นเองอ่ะซึ่งในตอนปี สาม นะคะ ในช่วงเทอม สอง คณะของเราเนี่ยก็ได้มีการให้นักศึกษาได้ไปฝึกงาน เพื่อที่จะหาประสบการณ์ตรงในองค์กรที่เราสนใจในด้านต่างๆ ค่ะ ซึ่งองค์กรนั้นนะคะ มีทั้งองค์กรให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และรัฐวิสาหกิจนั่นเอง ซึ่งน้องๆอาจจะมองภาพไม่ออกว่า เออในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนคือสถานที่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ในส่วนของภาครัฐนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น กรมควบคุมมลพิษ กรมทรัพยากรน้ำ กองการจัดการของเสียอันตราย บำบัดน้ำเสียทางศิริราชนะคะ รวมไปถึงโรงไฟฟ้าและการประปา และยังมีที่อื่นๆ มากมายเลยนะที่น่าสนใจในหน่วยงานของภาครัฐ และในส่วนของภาคเอกชนล่ะคะ และในส่วนของภาคเอกชนนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น บริษัททางด้านน้ำมันและพลังงาน ซึ่งอยู่ในเครือใหญ่ๆ เช่นของปตท เอส ซี จี รวมไปถึงนะคะ โรงอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมที่แบบว่าเป็นของเอกชนเนาะ โรงงานแยกก๊าซธรรมชาติ บริษัท consult แล้วก็ที่อื่นๆอีกมากมายเช่นเดียวกันค่ะอ่ะ ซึ่งพี่เนี่ยนะก็ได้แบบว่าไปคุยกับพี่นะที่เขาได้ไปฝึกงานมาแล้ว แล้วเขาก็กลับมาแชร์ให้พี่ฟัง ซึ่งพี่เขาเนี่ยได้ไปไปฝึกงานที่ เอส ซี จี มา เอส ซี จี เนี่ยเขาก็ได้เปิดโครงการให้นักศึกษานะคะ ได้ไปสัมผัสกับการเป็นบุคลากรทางด้านสิ่งแวดล้อมจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการไปฝึกอบรม พาไปดูกระบวนการผลิตต่างๆ ซึ่งแบบมีความน่าสนใจแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจและน่าติดตามมากมาย ที่อยากจะให้น้องๆอ่ะลองมานะคะ แบบว่าลองมาเรียนที่นี่ดู เผื่อที่น้องๆอาจจะได้สนใจในด้านสิ่งแวดล้อมด้านนี้นะคะอ่ะนอกจากด้านแบบ เอส ซี จี แล้วนะ ก็ยังมีแบบบริษัทที่น่าสนใจไม่แพ้ เอส ซี จี เลยก็คือบริษัท consult ค่ะ เอ๊ะน้องๆก็คงสงสัยว่าบริษัท consult คืออะไรคะพี่หนูแบบงงมาก บริษัท consult นะคะ ก็คือบริษัทที่เป็นบริษัทให้คำปรึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะมีหน้าที่ในการประเมินผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณภาพน้ำคุณภาพอากาศ แล้วก็คุณภาพดินเนาะอืมซึ่งแบบว่าน้องๆก็อ้าพี่คะหนูไม่เห็นภาพอีกแล้ว ยกตัวอย่างเช่น โรงงานโรงงานหนึ่งเนี่ยมีระบบบำบัดน้ำเสีย ซึ่งทางบริษัท consult เนี่ยเขาก็จะได้เข้าไปจัดการน้ำหลังจากระบบบำบัดน้ำเสีย เพื่อที่จะดูว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ ก่อนที่จะปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอืมซึ่งเป็นแบบสิ่งที่แบบน่าสนใจมากๆเนาะที่อยากจะให้น้องๆมันแบบลองเข้ามาศึกษาดูแบบว่า แล้วก็ ทางนี้นะบริษัทนี้เนี่ยเขาก็ได้แบบลงไปเก็บตัวอย่างจริง ฝึกงานจริง ก็คือเอาความรู้จากห้องเรียนเนี่ยไปใช้ในการฝึกปฏิบัติแบบจริง ๆ ลงภาคสนามจริง ๆ เลย เป็นแบบแบบเป็นเป็นสิ่งที่แบบสนุกสนานแบบเฮฮาปาจิงโกะมากพี่บอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะ อยากจะให้น้องๆอ่ะลองมาชักชักชวนนะคะ ข้อดีจากการฝึกที่นี่นะ พี่เขาก็ได้บอกอีกว่านอกจากได้ฝึกงานแล้วเนี่ยก็ยังได้เรียนรู้แบบสิ่งใหม่ ๆนะคะ ในสถานที่ฝึกงานไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการทำงานแล้วก็สังคมเนาะก็มันเป็นสิ่งที่แบบเราจะต้องเผชิญอยู่แล้วในทุกๆวัน อืมอ่ะนอกจากนี้เนี่ยที่พี่เล่ามาเนี่ยก็ยังมีสถานที่ฝึกงานอีกมากมายเลยนะคะ ที่เอ่อให้น้องๆเนี่ยได้ลองมาเปิดประสบการณ์ มันเป็นประสบการณ์ที่หายากเนาะแล้วก็ควรค่าแก่การลองให้น้องๆดู อยากให้น้องอ่ะอาลองค้นหาตัวเองดูว่าน้องๆสนใจอะไรสนใจด้านไหนนะแล้วก็เปิดใจเปิดใจกับคณะนี้แล้วก็สิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็ลองมาเรียนรู้ในคณะนี้แล้วเรามาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย